มีคู่บารมีนะคะอยู่ต่างภพนะคะและครองพรหมจรรย์นะคะจะรวยจริงหรือไม่นะคะ เหมือนกับเรามีแฟนอะนะคะ <laughs> บางทีเราก็ไม่รู้นะว่าแฟนเรารวยหรือเปล่าคนที่เรารักเนี่ยนะคะอย่างท่านอย่างเนี้ยนะคะสมมุติว่ามีจริงๆนะคะสมมุติว่ามีจริงๆการครองพรหมจรรย์นะมันเป็นการสร้างบารมีนะคะมันเป็นไปเพื่อละกิเลสแบบสุดยอดเลยคือแบบถ้าละได้ก็เป็นพระอนาคามีเลยนะการครองพรหมจรรย์นี่ไม่ใช่แค่ไปร่วมเสพกามอย่างเดียวเนาะแต่มันแบบเหมือนกับถ้าราคะเกิดเนี่ยก็รู้ว่ามันเกิดนะคะ โอ้แล้วแบบเราเคยฟังเรื่องในธรรมบทตั้งหลายอันที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เทศน์อะโหพระบางทีบวชเป็น10ปีนะคะแต่กดข่มตัวเนี้ยเอาไว้นะคะแล้วพอแบบเจอแบบรูปนิมิตอะไรต่างๆนะคะโหราคะมันกำเริบอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นโหราคะนี่ละยากนะคะแต่พวกเราก็คือ ก็คืองดเว้นพองดเว้นปุ๊บเนี่ยนะบางทีบางคนเนี่ยก็มีเกิดราคะขึ้นมาอย่างเนี้ยนะคะอะไรต่างๆบางคนก็ยากนะคะแต่บางคนก็เราก็เข้าใจทำวิปัสสนามาราคะก็ราคะหนอเราร้อนก็เราร้อนหนออะไรเงี้ยดูมันไปนะคะดูมันไปถ้าดูไม่ไหวมันยังแบบรุ่มร้อนอยู่ก็ไปกวาดบ้านไปถูบ้านไปทำอะไรต่างๆนานาอย่างเนี้ยนะคะแต่นี่คือการฝึกนะฝึกบารมีมันเป็นการฝึกทั้งความอดทนแล้วก็ความเข้าใจความเข้าใจที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปคือราคะเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าเราเห็นไปได้ขนาดนั้นมันก็เป็นบารมีนะคะ คำว่าคู่บารมีเนี่ยมันไปเน้นที่การสร้างบารมีเพื่อไปมรรคผลนิพพานอะนะคะเพื่อธรรมะขั้นสูงอะนะคะดังนั้นนะคะบางคนพอได้ปฏิบัติธรรมแล้วมีญาณบารมีขั้นสูงบุญก็อาจจะสูงก็อาจจะรวยขึ้น แต่บางคนก็ไม่นะคะคำว่าคู่บารมีนี่อีกอย่างหนึ่งคือลำบากนะคะ <laughs> ลำบากในที่นี้คือเพราะต้องสร้างบารมีไงใครจะมาสร้างบารมีด้วยความสุขสบายไม่ใช่ด้วยความเสวยสุขพระพุทธเจ้าก็ต้องออกจากวังนึกออกไหมคะท่านเจ้าชายสิทธัตถะก็ต้องออกจากวังเพื่อไปสร้างบารมีเหมือนกันดังนั้นคำว่าบารมีเนี่ยหลายๆคนลำบากนะคะไม่ได้สุขสบายหรอกไม่ใช่ว่าท่านโหแบบเป็นราชาแล้วเอาแบบ สมบัติมาให้พระราชินีไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะบางทีแบบต้องผ่านการทดสอบอะไรต่างๆนานามากมายทั้งเรื่องราคะกับมนุษย์ด้วยกันที่มันใกล้ชิดกันมากกว่ามัน spark มันปิ๊งกันได้มากกว่าอะไรเงี้ยกับท่านที่เป็นทิพย์เป็นอากาศเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหลายๆอย่างเลยมันคือการอดทนแล้วก็การเข้าใจนะคะแล้วก็การแบบฝึกจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นแล้วก็ บางครั้งมันก็ในเรื่องของท่านเองก็ต้องฝึกด้วยนะคะ เป็นเทวดาสุขสบายเสวยสุขอยากจะได้อะไรก็ปิ๊ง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 เสกเอาใช้บุญญาฤทธิ์ของตัวเองที่เคยสั่งสมมาแต่กับคนที่รักอ่ะมันปิ๊งให้กันไม่ได้อ่ะนะคะปิ๊งปิ๊งปิ๊งเสกเสกอะไรเงี้ยพยายามอ่ะบางคนนะสมมุติว่า คนที่อยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ยเขาเป็นคนที่ฐานะบารมีดีมาแต่อดีตชาติอย่างเงี้ยอ่ะท่านก็ช่วยได้นะคะมันแบบเหมือนกับอันนี้ก็บุญดีอันนั้นก็บุญญาฤทธิ์ดีอ่ะปิ๊งชนกันมีบุญสัมพันธ์ช่วยเหลือกันได้ก็อ่ะอาจจะร่ำรวยขึ้นมาแต่หลายๆคนมันไม่ใช่นะคะหลายๆคนก็คือทานบารมีไม่ดีและท่านก็ทุกข์เลยนะคะเพราะอันนี้ก็ร้องไห้อ่ะขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือไม่ได้ก็งอนนะคะก็งอนนะคะทำไมแบบไม่รักกันจริงทำไมไม่ช่วยอะไรเงี้ยไปนั่งกดดันกันบางทีก็คู่บารมีแตกแยกทางแล้วนะไปหาสามีรวยๆเลี้ยงดีกว่านะคะคู่บารมีเลี้ยงไม่ได้ประมาณอย่างเนี้ยเนาะดังนั้นเนี่ย มันก็ต้องแบบ ยังไงอะมันไม่ได้แปลว่ามีคู่บารมีของพรหมจรรย์แล้วจะรวยแต่มันเป็นการสร้างบารมีคือสร้างธรรมะแต่ถ้าสร้างธรรมะแล้วถ้าเกิดเรามีบุญมีเหตุปัจจัยเพียงพอก็อาจจะรวยขึ้นมาท่านก็อาจจะช่วยเราได้แต่ส่วนใหญ่แล้วบุญบารมีมันไม่พอนะคะดังนั้นท่านก็จะทุกข์ไปด้วยเวลาที่ท่านช่วยเราไม่ได้เนี่ยทุกข์ทั้งคู่ทุกข์ทั้งคู่ทำไงอ่ะเจริญธรรมะปล่อยวางเข้าใจวิบากกรรมอ่ะมนุษย์เกิดอยู่ไม่ถึง100 ปีเดี๋ยวก็ตายแล้วอะไรเงี้ยมันก็ต้องเจริญในธรรมะควบคู่ประกบกันไปด้วยในการเข้าใจมีปัญญาถ้าจะรักกันจริงนะคะถ้าจะรักกันจริงมันก็ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะก็แบ่งปันค่ะแบ่งปันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ